ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง วาสนาลูกทาส เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวยากจนสามพ่อแม่ลูกทำงานอยู่ที่บ้านของท่านเศรษฐี ทั้งสามอาศัยอยู่ที่บ้านพักของคนงาน ซึ่งก็ไม่ได้สบายมาก แต่ก็พอซุกหัวนอนได้ ในขณะที่ท่านเศรษฐีเองก็มีลูกชายหนึ่งคน ซึ่งมีนิสัยเอาแต่ใจ นอกจากนั้นเขายังชอบกลั่นแกล้งลูกของคนงานอีกด้วย เสียงร้องที่ดังแว่วมา นางแย้ม ไปดูลูกเองหน่อยไป เกิดอะไรขึ้น ลูกฉันเป็นอะไร จะเป็นอะไรซะอีก ก็เจ้าบ่าวมันก็ถูกคุณชายน้อย ตัดผมเล่นจนเกือบจะโล้นหมดหัวอยู่แล้ว เอ็งรีบๆไปดูเธอไป แย้มได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ รีบทิ้งไม้กวาดดิ่งตรงไปหาลูกทันที คุณชายน้อยเจ้าขา พอเถอะนะเจ้าคะ แย้มรีบเข้ามาห้ามปราม โอ๊ยนางแย้ม ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องพ่อ ให้มาจัดการแก แม้นว่าแย้มจะอายุรุ่นราวคราวแม่ แต่ว่าคุณชายน้อยก็ไม่เคยให้เกียรติบ่าวไพร่ เด็กหนุ่มถือตัวว่าเป็นลูกนาย จึงแบ่งแยกชนชั้นวรรณะอย่างชัดเจน ระหว่างที่แย้มได้ห้ามปรามไม่ให้คุณชายน้อยทำร้ายลูกของนาง ทำให้เด็กหนุ่มโวยวายเสียงดังลั่น จนพ่อของเขาเกิดได้ยิน
เฮ้ย หยุด หยุด มีอะไรกัน
ชายน้อยรีบปรี่วิ่งเข้าไปหาผู้เป็นพ่อและฟ้องทุกอย่างที่นางแย้มได้กระทำกับตน ไม่จริงนะเจ้าค่ะท่าน คุณชายน้อยแกล้งตัดผมเจ้าบ่าว อีฉันก็แค่มาห้ามปรามเพียงเท่านั้นจริงๆนะเจ้าค่ะ ชายน้อยใส่ร้ายหาว่านางแย้มตบตีตนจึงทำให้เศรษฐีโกรธมาก
เอ็งว่าลูกข้าพูดปดหรือ น้อยแน่นางแย้ม
เศรษฐีสั่งให้ลูกน้องนำแส้มาให้ เพื่อที่จะเฆี่ยนนางแย้มกับลูกชายของนาง
ท่านเศรษฐีขอรับ อย่ากระทำเมียผมกับลูกผมเลยนะขอรับ ถ้าจะเฆี่ยนก็ให้เฆี่ยนกระผมแทนเถิดขอรับ
ผู้เป็นสามีสงสารเมียกับลูกจับใจ จึงขอรับผิดแทน เพราะนางแย้มเองก็มีรูปร่างผอมบาง ถ้าหากโดนเฆี่ยนคงจะไม่รอดเป็นแน่
เคี่ยนกับผมเถิดขอรับ พ่อกับแม่ไม่ผิด กระผมผิดเอง
บ่าวปกป้องขอรับผิดแทนพ่อกับแม่ ชายน้อยมองหน้าบ่าวด้วยสีหน้าเย้ยหยัน ก่อนจะออกความเห็นว่า ถ้าหากต้องเฆี่ยนบ่าว เขาจะขอเป็นคนเฆี่ยนเอง สองสามีภรรยารีบโต้แย้ง แต่ก็ไม่เป็นผล จนในที่สุดก็โดนเฆี่ยนทั้งสามคน เป็นที่น่าเวทนาในบรรดาคนงานด้วยกัน แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะพวกเขารู้นิสัยของสองพ่อลูกดี
อ้าวเฮ้ย มองอะไรวะ ไปทำงานทำการกันได้แล้ว หรือพวกเองอยากจะโดนเฆี่ยนบ้างหรือไงวะ
พวกคนงานได้ยินเช่นนั้นก็ต่างพากันแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนคนละทิศคนละทาง
ทีหลังจำใส่หัวพวกเองเอาไว้ ไม่ว่าลูกข้าต้องการอะไร พวกเองห้ามขัดใจลูกข้าเป็นอันขาด ไม่งั้นพวกเองจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเป็นแน่
เจ้าค่ะคุณท่าน พวกเราสามคนจะจดจำไว้นะเจ้าคะ สาเหตุที่ต้องทนอยู่แบบนี้ ก็เพราะความยากจน จึงต้องจำใจต้องเป็นที่พึ่ง อยู่ใต้ใบบุญของเศรษฐีผู้นั้น หลายวันต่อมา ชายน้อยแอบไปเล่นน้ำที่ริมคลองหลังบ้าน
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย
น้ำคลองหลังบ้านค่อนข้างจะลึก ท่านเศรษฐีเคยเตือนบุตรชายแล้วว่า ห้ามลงไปแอบเล่นน้ำโดยเด็ดขาด และห้ามไปเพียงลำพัง แต่ดูเหมือนว่าชายน้อยจะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ จึงแอบไปเล่นน้ำและว่ายน้ำออกไปไกล ถึงกลางลำคลอง
เอ๊ะ ทำไมขาของข้า อยู่ๆมันถึงแข็งอย่างนี้นะ
ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจู่ๆชายน้อย ก็เกิดเป็นตะคริวกินขาขึ้นมา ครั้นจะยกขาและรีบว่ายน้ำเข้าฝั่งก็คงจะไม่ไหว เด็กหนุ่มเลยตะโกนส่งเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีคนงานอยู่บริเวณรอบนี้เลย จะมีแต่บ่าวลูกชายของนางแย้มนั่นเอง
เอ๊ะ นั่นคุณชายนี่นา ฮะ เขากำลังจะจมน้ำนี่
บ่าวไม่รอช้า รีบกระโดดลงในน้ำคลองเพื่อช่วยเหลือชายน้อย จังหวะนั้นเองได้มีคนงานอื่นๆมาเห็นเข้า
คุณชายน้อย คุณชายน้อยจมน้ำช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นวะ
คุณชายน้อยจมน้ำขอรับ คุณชายน้อยกำลังจะจมแล้ว
เฮ้ย รีบๆลงไปช่วยลูกข้าสิวะ ลูกนางแย้มมันกระโดดลงไปช่วยแล้วขอรับ
เอ็งจะเป็นบ้าหรือไง เด็กมันตัวนิดเดียว จะช่วยลูกข้าได้ยังไง ต่อให้มันจะโตแล้วก็เถอะ รีบๆไปช่วยลูกข้าสิวะ มัวยืนรออะไร
เศรษฐีตกใจจนทำอะไรไม่ถูก จึงได้ตวาดลูกน้องให้รีบลงไปช่วยลูกชายของตนเอง คนงานที่เป็นชาย3คนกระโดดลงไปช่วยชายหนุ่มทั้งสอง ไม่นานก็นำร่างของทั้งสองขึ้นมาจากในลำคลอง
ลูกพ่อเป็นอย่างไรบ้าง
เศรษฐีเรียกลูก ปลุกลูกชายอยู่นานสองนาน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ชายน้อยสลบไม่ได้สติทั้งคู่ ส่วนนางแย้มก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ บ่าวเอ๋ย ฟื้นสิลูก ได้ยินเสียงแม่หรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็สำลักน้ำฟื้นขึ้นมาพร้อมกัน
พ่อ อะไรของเองวะไอ้บ่าว ข้าไม่ใช่พ่อเอง พ่อกับแม่เองนั่งอยู่ตรงโน้น
บ่าวฟื้นขึ้นมา ก็รีบโผตัวเข้าโอบกอดเศรษฐี แล้วเรียกชายวัยกลางคนว่าพ่อ นี่ชายน้อยเอง พ่อจำชายน้อยไม่ได้หรือจ๊ะ ทุกคนต่างพากันงง จนนางแย้มต้องรีบไปดึงตัวลูกชายของตนออกมาจากท่านเศรษฐี อีฉันขอโทษท่านเศรษฐีแทนลูกชายอีฉันด้วยนะเจ้าคะ ในขณะที่ชายน้อยกำลังนั่งงงๆอยู่
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงได้มาอยู่ในร่างของคุณชาย แล้วคุณชายทำไมถึงอยู่ในร่างเรา
วินาทีนี้บ่าวอยู่ในร่างของคุณชายน้อย เขารู้ตัวเองแล้วว่าทั้งสองต้องสลับร่างกันเป็นแน่ จะมีแต่ชายน้อยที่ยังไม่ได้ตั้งสติ เรียกหาแต่พ่ออย่างเดียว
ชายน้อยไม่เป็นไรนะลูก กลับเข้าบ้านกันดีกว่า
เศรษฐีคว้ามือบ่าวที่อยู่ในร่างของชายน้อยเข้าไปในบ้าน
พ่อ นั่นมันไอ้บ่าวไม่ใช่ลูก หยุดพูดจาเหลวไหลเดี๋ยวนี้นะลูก กลับเข้าบ้านกันได้แล้ว
นางแย้มตวาดเตือนสติบุตรชาย ชายน้อยที่อยู่ในร่างของบ่าวทำใจไม่ได้ เพราะตนเคยอยู่อย่างสุขสบาย แต่กลับต้องมาอาศัยหลับนอนอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่เล้าไก่ยังใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำ ชายน้อยเอาแต่ใจ เก็บตัวเงียบไม่ยอมพูดจา สองผัวเมียเลยเกิดสงสัยว่าลูกของตนเป็นอะไรกันแน่ ในขณะที่บ้านหลังใหญ่
เป็นยังไงบ้างลูก เจ็บไข้ตรงไหนบ้างหรือเปล่า พ่อจะได้ให้หมอมาดู
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ พ่อ ท่านเศรษฐีแปลกใจมาก ปกติแล้วลูกชายจะพูดจากระโชกโคกฮาก แม้กระทั่งกับบิดาก็ไม่เว้น แต่นั่นอาจเป็นเพราะเขาเพิ่งฟื้นขึ้นมาจากการจมน้ำ
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ไปนอนพักก่อน เดี๋ยวพ่อจะให้คนงานไปเฝ้าอยู่หน้าห้อง ลูกต้องการอะไรก็ตะโกนเรียกให้มันเอานะ
ครับพ่อ ตอนนี้บ่าวคิดว่า การที่เขาได้มาอยู่ในร่างของชายน้อย มันก็มีข้อดีเหมือนกัน เขาจะได้ดัดนิสัยชายน้อย ที่แกล้งชอบดุด่าว่าผู้อื่น แม้กระทั่งพ่อแม่ของตน
ชีวิตคนรวย มันแบบนี้นี่เอง
ตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น ท่านเศรษฐีก็สังเกตว่าลูกชายของตนเองมีลักษณะนิสัยเปลี่ยนไป แต่เขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องไม่ดี กลับคิดว่าดีด้วยซ้ำ เพราะลูกชายไม่หัวดื้อกับเขาเหมือนตอนแรก ในขณะที่คุณชายตัวจริง ก็สร้างแต่ความวุ่นวายให้กับนางแย้ม
ไม่ได้นะลูก ลูกจะไปอยู่บนเรือนใหญ่ได้ยังไง ถ้าหากคุณชายน้อยรู้ เขาจะทำร้ายลูกได้นะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะแม่ ในเมื่อเรือนใหญ่มันเป็นเรือนของข้า ถ้าไม่ให้ข้าไปอยู่ แล้วจะให้ไอ้บ่าวมันไปอยู่หรือไง
ผู้เป็นพ่อกลัวในความเลอะเลือนของลูกชายตน จึงเกรงว่าจะเกิดอันตราย เขาจึงตัดสินใจขังลูกชายไว้ในห้อง
อ้าว คุณชายน้อย มาที่เรือนของอีฉัน มีอะไรให้อีฉันรับใช้หรือเจ้าคะ เปล่าจ้ะ ฉันเอาผลไม้มาให้แม่แย้มนะ
สองผัวเมียมองหน้ากัน ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน
มาให้อีฉันหรือเจ้าคะ ถูกแล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนที่บ่าวลงไปช่วยชีวิตเรา
นอกจากนั้น ชายน้อยยังได้พูดต่อไปอีกว่า เขาขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำไม่ดีกับบ่าว
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ คุณชายไม่ต้องคิดมากนะเจ้าคะ แค่นี้อีฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วเจ้าค่ะ
บ่าวไม่กล้าบอกความจริงให้แม่รู้ เรื่องที่เขาสลับร่างกับคุณชาย
แล้วนี่บ่าวไปไหนซะล่ะ เราอยากพบเขาสักครั้ง อ๋อ ช่วงนี้บ่าวมันไม่ค่อยสบายนะเจ้าค่ะ พูดจาเลอะเลอะเลือนๆ ไปเรื่อยเปื่อย ถ้างั้นไม่เป็นไร เล่าไปก่อนนะ
หลังจากที่คุณชายน้อยเดินหันหลังจากไป สองผัวเมียก็ยิ่งแปลกใจ หรือเป็นเพราะการจมน้ำทำให้คุณชายน้อยฟื้นมากลายเป็นคนใหม่ ในเวลาเดียวกันกับบ่าวลูกชายของตน ก็กลายเป็นคนละคน
มันเกิดอะไรขึ้นกันนะพี่
ผู้เป็นสามีจึงใช้ความคิดอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า
หรือว่าลูกของเราจะไปอยู่กับคุณชายน้อยสลับร่างกันแล้ว
นี่พี่พูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
พี่ก็แค่สงสัยน่ะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้
นางแย้มก็แอบคิดเหมือนกับสามี แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยออกมา จึงได้แต่เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของลูกชายตนเองกับคุณชายน้อย อุ๊ย ขอโทษนะคุณชายน้อย อีฉันผิดไปแล้วเจ้าค่ะ อย่าทำโทษอีฉันเลยนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ทีหลังก็เดินให้ระวังแล้วกัน
ยิ่งนับวัน ท่านเศรษฐีก็ยิ่งแปลกใจที่ลูกชายของตน กลายเป็นเด็กที่ใจเย็น ไม่เคยดุด่าว่าคนงาน แถมยังนำข้าวปลาอาหารไปแจกจ่าย ให้เหล่าคนงานได้กินอิ่มถึงที่
ท่านเศรษฐีขอรับ ท่านเศรษฐีสังเกตหรือเปล่าขอรับ ว่าตั้งแต่คุณชายน้อยจมน้ำ นิสัยของคุณชายก็เปลี่ยนไปมาก เออ ข้าก็ว่าอย่างนั้นละ แล้วไม่ดีหรือไงวะ
จังหวะนั้นเอง ท่านเศรษฐีเห็นบ่าว ก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วหยิบจับผลไม้เข้าปากโดยไม่อนุญาต จึงถูกเศรษฐีเฆี่ยนตี
โอ้ยพ่อ พ่อ หยุด อย่าตีข้า นี่ลูกเองนะพ่อ น้อยแน่ไอ้บ่าว เอ็งเป็นไพร่ยังไม่เจียมหรืออาจมาเรียกข้าว่าพ่อหรือ
เศรษฐียิ่งลงมือหนักขึ้น จนชายน้อยมาเห็น
พอเถอะครับพ่อ อย่าตีบ่าวอีกเลย
ชายน้อยในร่างของบ่าวได้พูดแทรกขึ้นมาว่า
ไอ้บ่าว แน่จริงเอ็งก็พูดออกมาสิว่าเอ็งอยู่ในร่างของข้า เอ็งคิดจะแก้แค้นข้าหรือไง ที่ข้าทำร้ายเอ็งใช่ไหม อะไร ใครสลับร่างกับใคร ก็ไอ้บ่าวน่ะสิพ่อ มันสลับร่างกับลูกตอนจมน้ำพร้อมกัน
ท่านเศรษฐีพร้อมกับคนงาน พากันมองหน้ากันก่อนที่จะหัวเราะเสียงดัง
นี่ไอ้บ่าว เอ็งคงเลอะเลือนและเป็นบ้าไปแล้วกระมัง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว
เมื่อเศรษฐีไม่เชื่อคำที่ลูกชายของตนได้บอกกล่าว
เอาเป็นว่าข้าจะไม่เฆี่ยนเอ็งแล้ว เอ็งกลับไปนอนพักซะเถอะนะ แล้วอย่ามาจุนจ้านในบ้านหลังใหญ่ของข้าที่นี่อีก
ชายน้อยในร่างของบ่าว เดินคอตกไปที่บ้านพักคนงาน เด็กหนุ่มรู้สึกเสียใจมาก และรับรู้รสชาติของความยากลำบาก รวมถึงไม้เรียวที่ถูกตีด้วย ตอนนี้ชายน้อยคิดได้แล้วว่า รสชาติของการถูกเฆี่ยนตีมันเจ็บปวดอย่างนี้นี่เอง
มันคงเป็นเวรกรรมของเราเอง ที่เมื่อก่อนเราเคยทำกับบ่าวไว้เยอะ กรรมมันคงสนองเราเร็วขนาดนี้ เฮ้ย
ตอนนี้ชายน้อยคิดไม่ตกเลยว่าจะกลับเข้าสู่ร่างตนเองได้อย่างไร ในขณะที่บ่าวก็ตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ของตนเองได้ฟัง
นี่ลูกพูดจริงเหรอ จริงจ้ะแม่
บ่าวเขาสงสารคุณชายน้อย จึงมีความคิดว่าจะนำเรื่องนี้ไปบอกท่านเศรษฐี
ถ้าหากท่านเศรษฐีรู้ลูกจะถูกทำโทษหรือเปล่า แม่เป็นห่วงลูก ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ความจริงมันก็คือความจริง
คุณชายน้อยตัวจริงได้ยินบ่าวคุยกับแม่ ก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจ เขาจึงเดินมาขอโทษบ่าว และรับปากว่าบ่าวนั้น เขาจะไม่ทำให้ตนเจ็บช้ำระกำใจ และเขาจะไม่ทำนิสัยไม่ดีใส่คนงานกับบ่าวอีกต่อไป เมื่อทั้งสองปรับความเข้าใจกันแล้ว ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินไปหาท่านเศรษฐี และพูดความจริงทั้งหมดให้กับท่านเศรษฐีได้ฟัง
อย่าโกรธลูกกับบ่าวเลยนะขอรับท่านพ่อ
เศรษฐีได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มก่อนตอบ
เอาละในเมื่อเจ้าบ่าวกล้าพูดความจริง และไม่ฉวยโอกาสในร่างของลูกชายเรา เราก็จะไม่เอาผิดเจ้า
แต่ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่จะเข้าใจดีทุกอย่างแล้ว แต่เด็กทั้งสองคนก็ไม่สามารถสลับและกลับร่างเดิมของตนได้ ท่านเศรษฐีจึงตัดสินใจให้บ่าวกับลูกชายของตนเอง พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ด้วยกัน และได้รับบ่าวมาเป็นลูกบุญธรรม ตั้งแต่บัดนั้นมา คุณชายน้อยก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน นอกจากนั้นเขายังเรียกนางแย้มว่าแม่แย้มอีกด้วย ชีวิตของบ่าวนั้นก็ได้กลายเป็นลูกบุญธรรมของนายเศรษฐีโดยปริยาย เศรษฐีจึงขอขอบคุณนางแย้ม กับสามีของนางที่เลี้ยงเจ้าบ่าวมาเป็นอย่างดี ตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้เป็นบทเรียนของคุณชายน้อย เศรษฐียินดีเป็นอย่างมาก ที่เจ้าบ่าวทำให้ชายน้อยบุตรชายของตนนั้นได้กลับตัวกลับใจ และเป็นลูกที่ดี ไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงพ่ออีกต่อไป รวมถึงบ่าวทาสบริวารที่อยู่ในบ้านเรือนของนายเศรษฐี ตั้งแต่นั้นคุณชายน้อยก็ไม่เคยคิดจะพูดจาไม่ดีกับพวกบ่าวพวกทาสเลย เขายังหมั่นนำข้าวของเครื่องใช้ที่ตนไม่ใช้แล้ว รวมถึงอาหารการกินที่ดี ด้วยการที่ตนนั้นได้ไปใช้ชีวิตที่อยู่กับนางแย้มมา จึงรู้ว่าความลำบากยากจน และอาหารที่ไม่ได้กินอิ่มทุกมื้อ แถมยังนอนไม่หลับ เวลาฝนตก ตนก็ต้องเจอน้ำฝนที่รั่วลงมาจากหลังคา ชะตาชีวิตของตนที่ประสบมาทั้งหมดนั้น ทำให้ตนตัดสินใจพูดกับพ่อเศรษฐีว่า
พ่อจ๊ะ ข้าอยากจะขอพ่อสักอย่าง พ่อช่วยยกเรือนหลังใหม่ ให้คนงานให้ดีกว่านี้หน่อยจะได้ไหมจ๊ะ ข้าได้ไปอยู่บ้านแม่แย้มมา รู้สึกว่าหลังคาก็มีแต่รูรั่วไปหมด ตอนที่ข้าอยู่ฝนตก น้ำหยดใส่หัวในยามนอน มันนอนไม่หลับไม่สบาย แถมข้าวปลาอาหารการกิน ก็ไม่ได้กินอิ่ม อย่างที่เขาทำงานให้แก่พวกเราเลย ได้ไหมจ๊ะพ่อ
เมื่อนายเศรษฐีได้ยินคำที่ลูกชายตนขอร้องวิงวอนให้พ่อเห็นใจและช่วยเหลือคนงานพวกบ่าวข้าทาส ตนจึงภูมิใจในตัวบุตรชายคนนี้มาก และตั้งแต่บัดนั้น ทุกคนรวมถึงบ่าวไพร่ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เหมือนพี่น้องและครอบครัวที่รักใคร่กลมเกลียวกันอย่างมีความสุขตลอดไป
จบแล้วนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ